เพราะตอนนี้เนี่ยต้องยอมรับนะฮะว่ามันได้เกิดปรากฏการณ์อันหนึ่งคุณมีสุข
อืม ค่ะ
ในเว็บไซต์พันทิป ดอท คอม แล้วก็อีกหลายเว็บไซต์แต่ว่าในเว็บบอร์ดเฉลิมไทยนี่จะชัด
ค่ะ
อยู่ดีๆคนดูตอนแรกผมก็นึกว่าสร้างกระแสหรือเปล่า
ค่ะ
ดูโหมโรงหรือยังดูโหมโรงหรือยัง
ค่ะ
โหมโรงที่ว่านี่คือหนังเรื่องโหมโรง
ภาพยนตร์
ภาพยนตร์เรื่องโหมโรง
ค่ะ
ผมสร้างกระแสสงสัยมันมันสร้างกระแสทำไมสร้างกระแสแต่ดูแล้วเฮ้ยมันสร้างกระแสไม่น่าจะเยอะอย่างนี้
ค่ะ
ผมเชื่อว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่นะ
ค่ะ
ที่คนไปดูแล้วรู้สึกว่าเอ้ยคนมันดูน้อยแล้วหนังมันดีอยากจะบอกต่อแล้วยุคปัจจุบันเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องเขาเรียกว่าหน้าหนัง
ค่ะ ค่ะ
ก่อนหน้านี้ผมก็ไม่เข้าใจหรอกเมื่อคืนนี้บังเอิญไปเจอหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลหรือว่าท่านมุ้ยท่านก็เล่าให้ฟังว่าหน้าหนังเนี่ยคุณรู้ไหมมันจะมีคนเดินตามเจ้าของค่าย
ค่ะ อืม
แล้วคอยดูว่า หนังเรื่องนี้เหรอสงสัยเจ๊งหนังเรื่องนี้สงสัยเจ๊งกินไม่ดี
เหรอ เหรอ
แล้วก็จะถูกกำหนดโดยโรงหนังอย่างนี้แหละก็คือว่าอย่างเช่นเขาบอกว่าโหมโรงเนี่ยไปเจอกับหนังอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โหมโรงได้หนึ่งโรง
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งได้ยี่สิบโรงอย่างนี้เป็นต้นเป็นการเปรียบเทียบ
อ๋อ
คือยังไม่ทันฉายดูคนเลย
ค่ะ
สองก็คือแผนการตลาดบกพร่องโดยสุจริตหรือไม่ผมก็ไม่ทราบเมื่อวานนี้ท่านมุ้ยออกอารมณ์กับผมเลยนะ
อืม
บอกว่ามันมีเหมือนกันประเภทที่ สร้างลงทุนมาแล้วแต่มีคนที่คอยเป็นกุญซือบอกทำท่าจะไม่รอด แล้วก็ไม่ยอมจ่ายเงินทำการตลาดต่อ
อืม
ที่สุดการตลาดก็เลยมีปัญหาอันนี้เป็นคำอธิบายของท่านมุ้ยแต่อะไรก็ตามเนี่ยผมมีเวลาจำกัดว่ามันเกิดปรากฏการณ์ผมคุณไปดูอย่าง
อ๋อ ก็ต้องหยุด ค่ะ ยัง แต่ต้องบอกก่อนว่าเดี๋ยวเดี๋ยวดิฉันยังไม่ไปดูเนี่ย เพราะว่ามีไปทำอย่างอื่น แต่ดิฉันชอบประเภทนี้มาก
รีบรีบแก้ตัวเลย
มันเป็นเรื่องจริง ฉันจะเป็นคนที่ชอบหนังพีเรียดของไทยๆชอบมาก
คุณไปดูก่อนแล้วคุณจะรู้ว่านี่ไม่ใช่หนังอย่างที่คุณคิด
วันหลังต้องท้าชน อ๋อเหรอ
สำหรับผมเป็นหนัง modern มากหนังทันสมัย ไปดูแล้วเนี่ยมันเป็นหนังทันสมัยแล้วดูง่าย
ค่ะ
คุณเคยดูเขาดวลกีตาร์หรือดวลอะไรกันไหม
เคย ฝรั่งเคยเห็นฝรั่งดวลนะ
นี่เขาต้องท่านี้ต้องประมาณนี้อะไรเงี้ยนะ
อ่าอ่าอ่า
คุณเชื่อไหมเวลาหน้าดวลกันเนี่ยนะ
อืม
ถ้าพูดแบบภาษาบ้านๆเนี่ยโคตรมันเลย
ค่ะ เหรอ
เออหมดเวลาหมดแล้ว
อ้าวเอาหมดเวลาแล้ว
ครับ
พบกับเหตุบ้านการเมืองนะคะ ต้องลองไปดูว่าเป็นยังไงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ